สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Cardano ด้วยนะเมื่อวานเองนั้นเนี่ยผมได้พูดถึงนะตัว Bitcoin นะครับว่าปีก่อนที่ Bitcoin จะ halving นั้นเนี่ยพฤติกรรมราคานะของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้อยากจะมาพูดถึงข้อมูลเพิ่มเติมกันนี้วันเอ่อเพิ่มเติมจากเมื่อวานกันหน่อยนะครับแล้วก็พูดถึงตัวเหรียญ ADA ด้วยนะแล้วก็ตัวตัวโปรเจกต์ Cardano ด้วยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับก็พูดถึงนะตัวอีเวนต์สำคัญตัวหนึ่งนะของตัว Bitcoin นะครับซึ่งก็จะมีผลกระทบนะกับตัว Altcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดด้วยนั่นเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว halving นะครับก็มีโมเดลตัวหนึ่งนะของทาง Plan B นะก็คือตัว Stock to Flow นะครับที่เขาลองเปรียบเทียบนะครับช่วงวันก่อนที่จะถึง halving นะครับกับตัวโมเดล Stock to Flow ของเขานะครับซึ่งตัวโมเดล Stock to Flow ของเขานั้นเนี่ยก็คือเส้นสีเทาตรงนี้นะครับส่วนเส้นสีสลับแดงน้ำเงินเหลืองเขียวนั้นเนี่ยก็คือเป็นตัวราคา Bitcoin นะครับที่เทียบนะกับสีที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยก็เป็นจำนวนวันนะครับที่กว่าจะไปถึงวันที่ halving นะครับก็จะสังเกตเห็นข้อหนึ่งนะครับว่า ในช่วงนะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยทำ halving นั้นเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เป็นสี dark blue ตรงนี้นะครับก็คือสีน้ำเงินเข้มออกไปโทนสีดำนะครับก็คือเป็นช่วงที่ Bitcoin halving นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าหลังจากสีน้ำเงิน dark blue ตรงนี้นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าสีนั้นเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลานะครับที่ Bitcoin เนี่ย จะวิ่งนะครับเข้าไปหานะครับเส้นสีเทาตรงนี้ก็คือเส้น Stock to Flow Model ของทาง Plan B ที่เขาทำไว้นะครับก็เป็นแบบนี้นะตั้งแต่ช่วง halving ปี สองพันสิบสอง นะครับจาก Dark Blue ตรงนี้นะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับอาจจะมีขดๆอยู่ช่วงนี้บ้างนะครับแล้วก็ในช่วง cycle ปี สองพันสิบสอง ที่เกิดการ halving ในปี สองพันสิบสอง นั้นเนี่ยราคา Bitcoin ก็วิ่งเกินนะครับตัวเส้นตัวสีเทาของ Stock to Flow Model ตรงนี้นะครับแต่สุดท้ายก็ย่อต่ำลงมานะครับมาหาเส้นนี้นะครับก็เป็นเหมือนแม่เหล็กนะก็วิ่งกลับขึ้นไปชนนะครับและก็ช่วง halving ที่เกิดขึ้นปี สองพันสิบหก นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหลังจากที่เป็น สีน้ำเงินเข้มตรงนี้นั่นเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับขึ้นไปชนนะเส้นตัวสีเทาตรงนี้นะก็คือช่วงที่เป็นตัวเส้นที่เป็น Stock to Flow Model นะครับแล้วก็วิ่งเกินขึ้นไปนะกลับขึ้นมาหานะครับตัวเส้น Stock to Flow Model นะครับแล้วก็ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ Dark Blue ตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีแดงนะครับวิ่งกลับเข้าไปหานะครับเส้น Stock to Flow Model เส้นสีเทาตรงนี้นะครับแต่ว่าตัว Cycle ล่าสุดนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งนะครับเกินนะตัว Stock to Flow Model ตรงนี้ขึ้นไปได้นะก็ขดๆอยู่นะตรง Stock to Flow Model ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราอยู่ในโซนประมาณสีเขียวตรงนี้อยู่นะก็เรียกว่าประมาณสัก สิบห้านะยี่สิบถึงยี่สิบถึงสิบห้าเดือนนะก่อนที่จะถึงการ halving นะครับจะสังเกตเห็นเหมือนกันนะว่าในช่วง cycle ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยช่วงที่เป็นสีเขียวแบบนี้นั้นเนี่ยก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะที่ประเมินได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะว่าอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับแล้วก็วิ่งทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะครับก่อนที่จะย่อต่ำลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดจำกันได้ก็เป็นช่วงนะที่เกิดโควิดนะครับช่วงนี้นะครับทำ higher low ตรงนี้นะครับก็คือเป็นช่วงระยะเวลาตรงนี้นะครับสีเขียวแล้วก็มาสีน้ำเงินตรงนี้นะก็เรียกว่าย่อต่ำมาอีกรอบหนึ่งนะในช่วงประมาณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งนะที่ก่อนจะถึงการ halving นั้นเนี่ยก็คือช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า นะครับสีเขียวตรงนี้นะก็อยู่ในจุดที่อยู่ในจุดที่ต่ำเหมือนกันนะครับแต่ก็ทำ double bottom อีกรอบหนึ่งนะในช่วงประมาณปลายปี สองพันสิบห้า นะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับก็คือน่าจะเป็นก็คือเป็นประมาณช่วงนี้นะครับที่ทำเรียกว่า double bottom ตรงนี้นะครับก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปรับนะครับกับช่วงนะที่เกิดการ half เกิดการ halving นะครับก็นี่ก็เป็นตัว stock to flow model นะครับของทาง Plan B นะที่เขาก็ลองเปรียบเทียบนะกับตัวโมเดลของเขานะครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ตัวโมเดล stock to flow ของ Plan B นั้น Plan B นั้นเนี่ยยังจะ work อยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เป็นเป็นข้อมูลนะครับอ้างอิงได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะสำหรับตัว stock to flow โมเดลของตัว Plan B นะครับ ในส่วนของตัว ADA เองนั้นเนี่ยก็คงจะมีการได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันนะจากในช่วงที่ราคาจะมีการขึ้นลงนะก่อนที่จะมีการ halving ในปีหน้านะครับซึ่งไม่ใช่แค่ตัว ADA อย่างเดียวนะครับก็รวมถึงตัว altcoin ตัวอื่นๆด้วยนะถ้า Bitcoin เนี่ยมีการเหวี่ยงขึ้นและลงแล้วเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะกับตัว altcoin อยู่แล้วนะซึ่งถ้าดูราคา ADA ตอนนี้ใน time frame เอ่อ daily นั้นเนี่ยก็ เรียกว่าก่อนหน้านี้นะครับเคยทะลุนะเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะเส้นสีฟ้าตรงนี้ขึ้นไปนะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคมนะพุ่งขึ้นไปประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับในช่วง ตั้งแต่เป็น bear market เป็นต้นมานะตั้งแต่ช่วง ต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้พยายามที่จะทะลุไปนะแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรียกว่าสามารถที่ทะลุนะครับแล้วก็คงตัวราคาที่อยู่เหนือเส้น ยี่สิบ daily moving average เส้นสีฟ้าตรงนี้ขึ้นไปได้นะแต่ตอนนี้เองนั้นเนี่ยตัว ADA ก็เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average แล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูใน time frame ยาวๆนะแล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวแท่งเทียนเป็น Heikin Ashi แท่งเทียนแบบ Heikin Ashi นะเพื่อที่จะดูตัวเทรนของมันนะแล้วก็ดู time frame กว้างๆหน่อยนะเป็น time frame เอ่อที่เป็น time frame หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับหนึ่งเดือนนะจะสังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะว่า ตัว ADA ในช่วงที่เป็น bear market นะเป็นต้นมาในช่วงที่เป็น bear market นะในช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด คาบเกี่ยวกับปี สองพันสิบเก้า แล้วเนี่ยตอนนั้นก็มีเทรนนะที่ย่อต่ำลงมาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เรียกว่าคล้ายๆช่วงนี้เหมือนกันนะที่ย่อต่ำลงมาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็ วิ่งขึ้นไปนะครับอยู่ประมาณสักสี่เดือนนะในช่วง ปี สองพันสิบเก้า นะครับต้นปี สองพันสิบเก้า นะครับคาบเกี่ยวนะครับไปจนถึงกลางปีนะเทรนนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็เรียกว่ากลับมา retest อีกรอบหนึ่งนะทำ double bottom ตรงนี้นะครับก่อนที่จะทำ bull market ก่อนที่ ก่อนที่จะเข้าสู่ bull market ที่แท้จริงนะครับซึ่งก็ เรียกว่า เกี่ยวเนื่องเหมือนกันนะกับตัวอีเวนต์นะของตัว Bitcoin นะเพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ Bitcoin วิ่งเข้าไปหานะช่วงที่ทำ halving นะครับครั้งนี้เองก็เหมือนก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในช่วงที่ตัว ADA มีเทรนที่ย่อต่ำลงมาแบบนี้นั้นเนี่ยจะทำการจะวิ่งขึ้นไปนะครับเหมือนกับที่เราเคยเห็นในช่วง bear market ปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะวิ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เรียกว่า ย่อต่ำลงมา test นะครับที่ เรียกว่าที่ตัว low ตรงนี้นะในช่วงที่ทำ ทำจุดต่ำสุดตรงนี้นะครับช่วงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะ เรียกว่าทำเหมือนกันกับในช่วงที่เป็น bear market ปี สองพันสิบแปด หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะแล้วก็ จะมีการวิ่งขึ้นไปนะครับ รับนะครับกับช่วงอีเวนต์นะตัว Bitcoin halving หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามข้อมูลตรงนี้กันต่อไปนะครับแต่ว่าในแง่ของ Fundamental นะของตัว ADA นั้นเนี่ยโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่มารันบนเครือข่ายบล็อกเชนของตัว Cardano นั้นเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างตัวโปรเจกต์ตัว Synthetix Asset นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Indigo นั้นเนี่ย ก็มีการเปิดนะครับ Open Source นะครับในตัว GitHub ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ Developer ต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะไป fork โค้ดตรงนั้นได้นะหรือว่าไปคอมเมนต์นะครับว่าต้องมี มีจะต้องมีการปรับปรุงโค้ดยังไงกันบ้างนะเพื่อให้คุณภาพของโค้ดนั้นเนี่ย เป็นคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัว Meld เหมือนกันนะเป็นอีกหนึ่งนะตัว DeFi นะ Project DeFi ที่ตั้งใจนะที่จะเชื่อมโยง Traditional Finance นั้นเนี่ยกับทาง Digital Finance นะครับกับทางโลกของ Decentralized นะก็มีการเปิดเป็น Open Source นะครับบนตัว GitHub ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะทำให้คนสามารถที่จะไปช่วยตรวจสอบโค้ดโค้ดนะครับหรือว่าคอมเมนต์ได้นะหรือแม้กระทั่งการ fork โค้ดตรงนั้นจากโค้ด Original ตรงนั้นได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมลองเข้ามาดูนะตัวโค้ดนะครับของตัว Meld นะครับ DeFi ของตัว Meld นั้นเนี่ย ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามี การ fork ไปเก้าครั้งแล้วนะจากการใช้โค้ดนะครับของตัว ของตัวโค้ดนะของตัว Meld ตัวนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงตัว total market cap นะของตัว Cardano นั้นเนี่ย ก็เรียกว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีมูลค่าทั้งหมดตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็ตัวที่มี ratio นะมีสัดส่วนเยอะที่สุดนั่นเนี่ยก็คือตัวโปรเจกต์อย่างตัว MinSwap นะมี total value ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสามจุดห้าสอง ล้านนะคิดเป็น ประมาณ หนึ่ง ใน สามนะครับของตัว total value lock ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆนั้นเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีนะผมอยากจะเห็นการกระจายนะครับตัว total value lock ไปสู่ตัวโปรเจกต์อื่นๆได้ให้มากกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ และก็ถ้าเกิดเราดูนะครับตัวมูลค่านะครับตัว total value lock นะในแง่ของมูลค่าของตัว ADA นั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่สูงอยู่นะมีจำนวนประมาณ สามสิบ สามร้อยหกสิบสามจุดสี่สอง ล้าน ADA นะครับที่ถูกล็อกไว้นะแล้วก็ถ้าเกิดเรารวมนะครับตัว total value lock นะครับที่มีการ stake อยู่ด้วยนั้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามีตัวโปรเจกต์อย่างตัว Mo World World Mobile นะครับที่ติดอันดับหนึ่งในห้าด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่า ตัว World Mobile นั้นเนี่ยเขาทำตัว Earth Node อยู่นะครับแล้วก็ทำในเรื่องของตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะที่เป็น Decentralized ในทวีปแอฟริกานะครับก็มีคนเอาไป stake ตัว โทเค็น ดับเบิลยู เอ็ม ที เนี่ยไป stake ในตัว node นะของตัว World Mobile ด้วยนะครับ ก็เริ่มที่จะเห็นการใช้งานจริงแล้วนะกับตัวโปรเจกต์ World Mobile นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวมี report นะครับจากเว็บไซต์ Messari นะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่วิเคราะห์นะข้อมูล on chain นะครับก็มีการเปรียบเทียบนะข้อมูลของตัว Cardano Key Metric Overview ต่างๆนะครับเรื่องของตัวการใช้ Network Network นะของตัว Cardano แล้วเนี่ยก็ ดูตัวตัว average daily active address นะก็คือเป็นจำนวน address นะที่มีการส่งเข้าส่งออกนะครับในแต่ละวันนะครับเทียบนะ quarter ที่หนึ่งนะของปี สองพันยี่สิบสามนั้นเนี่ยเทียบกับ quarter ที่สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ลดลงไปนะประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าจะดูเทรนด์นั้นเนี่ยตั้งแต่ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึง คิว สาม เนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าตัวเลขก็ลดลงนะก็เรียกว่า เกี่ยวเนื่องนะกับช่วง bear market เหมือนกันนะครับตัว bear market ราคาค่อนข้างที่จะซบเซาแล้วเนี่ยตัว daily active address นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะติดลบ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบนะกับ quarter ที่สี่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตัว average นะครับตัวค่าเฉลี่ยนะครับ daily transaction นั้นเนี่ย ก็ย่อต่ำลงมานะครับ คิว หนึ่ง นะเทียบกับ quarter ที่สี่ปีที่แล้วนะย่อต่ำลงมาประมาณลบ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เทรนด์นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะครับตามราคานะของตัว ADA เหมือนกันนะ แต่ว่านะตัว ในเรื่องของ Market Cap นะของตัว ADA เองนั้นเนี่ยเทียบกับ quarter ที่สี่นะปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยวิ่งขึ้นมานะประมาณ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ Market Cap ก็ ปิด quarter ที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบสามจุดสอง ล้าน สิบสามจุดสอง billion นะครับ แล้วก็ตัว Real Yield เนี่ยอยู่ประมาณ สามจุด หนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเรื่องของการเอาไป stake นะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนนะ total value lock นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับเอ่อเรียกว่าถ้าเทียบกับ quarter ที่แล้วเนี่ยก็วิ่งขึ้นมานะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แสดงให้เห็นนะว่ามีคนนะครับเอาตัว ADA นะครับมูลค่าของตัว ADA ต่างๆเนี่ยเข้าไปล็อกนะในโปรเจกต์ DeFi ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ เอ็น เอฟ ที Volume Trading นะ ลดต่ำลงมานะครับจาก quarter ที่แล้วนะประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Active นะตัว Active State Stake นะของตัว ADA เนี่ยก็ย่อต่ำลงมาประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบนะกับตัว quarter ที่ผ่านมาในช่วง quarter ที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวจาก report นะของทาง Messari นั้นเนี่ยก็มีการไฮไลท์นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะกับตัวโปรเจกต์ Cardano อยู่ตอนนี้นะในเรื่องของ ADA นะอย่างที่บอกตัว Market Cap เพิ่มขึ้นไปนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ quarter เอ่อเทียบ quarter กับ quarter นี้กับ quarter ที่แล้วนะครับ total value lock นะครับวิ่งขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะเทียบ quarter กับ quarter นะครับ ในแง่ของ Stablecoin เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับตัว ไอ ยู เอส ดี กับตัว เจ็ต ด้วยนะครับก็มีมูลค่า ขึ้นมาเนี่ยเทียบ quarter นี้นะครับ quarter ที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสามกับ quarter ที่สี่นะขึ้นมาประมาณ สองร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงให้เห็นนะว่ามีการใช้ตัว Stablecoin นะบนเครือข่ายของตัว Cardano เพิ่มมากขึ้นนะครับตัว Hydra เองนะซึ่งเป็น Layer ทู เอ่อ Scaling Solution นะของตัว Cardano นั้นเนี่ยก็เปิดใช้งาน Mainnet ไปแล้วนะครับแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆนะที่เป็นเรื่องของ Sidechain นั้นเนี่ยก็ยัง ongoing อยู่นะพัฒนาอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตัวโปรเจกต์ Milkomeda เอ่อ ซี วัน นะครับตัว อี วี เอ็ม นะครับ Sidechain นะของทาง ไอ โอ จี นะครับที่เป็น อี วี เอ็ม อี วี เอ็ม Chain นะที่เชื่อมโยงนะกับตัว สามารถที่จะให้โปรเจกต์ต่างๆนะที่อยู่บน Ethereum เนี่ยสามารถที่จะ มาใช้นะครับ ตัว Sidechain ตัวนี้ได้ด้วยด้วยนะครับตัว One Chain นะแล้วก็ตัว Midnight นะครับก็ยัง ongoing นะครับ develop กันอยู่นะสำหรับโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับโอเคนะก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับแล้วก็โปรเจกต์ตัว Cardano นะครับรวมถึงเหรียญ Native Token นะของ ADA นะครับที่เป็นเหรียญ Native Token ของตัว Cardano ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับดูภาพรวมนะครับตลาดคริปโตตอนนี้นั้นเนี่ยก็ยังมี Market Cap เหนือหนึ่งล้านล้านเหรียญอยู่นะ Bitcoin ยังอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ Ethereum หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Cardano นะครับเรียกว่าอยู่ในแนว กลับลงมานะครับอยู่ในแนวรับที่สำคัญเหมือนกันนะก็คือประมาณเกือบสี่สิบเซนตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่า Fear and Greed Index นะของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยกลับขึ้นมานะเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะครับอยู่ในค่า Greed นะถึงแม้ราคา Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน จะย่อต่ำลงมาจาก สามหมื่น นะครับแต่ก็ตัว Bitcoin Index ก็ยังอยู่ในค่า Greed อยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ